This couldn't happen again.
คุณเบมมา โอเค
สวย
พวกเราผมกลายเป็นแกะดำอยู่ตัวเดียวเนี่ยใส่เสื้อสีดำ
สวย แกน้ำเงินไงพวกเรา
เฮ้ย
เออพวกเราแก่น้ำเงิน
อย่ามืดอย่า เอออย่ามืดอย่ามืดหมดนี้
แต่ไม่เป็นไรแต่มันมีคำว่า Kama ทีมติดหลังไว้อยู่ผีเนี่ยต้องเกรงกลัว
โอเคงั้นคุณแม็กก็นำมาเลยนะ
ผี ผีผี
โอ้ my god
วิ่ง
ดู
ผีวิ่งใส่เลยอะ
ดูหน้า
โอเคทุกคน
หน้ามืดเชียว
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะโชว์ประสิทธิภาพของเสื้อของพวกเราเองว่ามันเก่งขนาดไหน แน่ใจนะว่าเกมนี้
ชับ ตหนึ่ง
เดี๋ยวนะเกมนี้ตายได้ด้วยเหรอ
chapter ที่หนึ่ง
ก็ไม่รู้สินะ
chapter ที่หนึ่งหายตัวไป
missing
หายหายไป
หายตัวหายไป
การหายตัวน่าจะชื่อว่าการหายตัวมั้งเออการหายตัวก็คามุยง่ายๆก็ไม่คามุย
เออ อุ้ย
ขามุย
โหแบบหันกล้องแบบคอนแบบลื่นมาก หันกล้องแบบลื่นไหล
โมไม่ หน้า
โอเคทุก
โอ
จอมัน
คนตามผมมานี่คือวิธีการของอาศัยลัมนะครับเปิดประตูมั่วๆ
้
โอเคได้เวลาไป
ภาพนี่ก็ สวย
ได้
เอ้ยเจอ
อยู่
เวลา
กุญแจเจอกุญแจเจอ
เฮ้ย
เอาเอา
กุญแจเออ
อะ
ใจเย็น
เอ้าเอ้า เอ้าคุณแม็ก
เอา เอาคนพิมพ์
เอา
งงไหมงง
เอา
เอาคนพิมพ์
งงเหมือนกันไหม
เอาอะไรวะ
คุณแม็ก
อะไรอะ
งงเหมือนกันไหม
เดี๋ยว
เอา
งงสิครับทำไมผมอยู่ดีๆกระโดดขึ้นมาในนี้
อยู่นี่
เอาคนพิมพ์
กระโดดขึ้นมาบนนี้เฉย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
มันไอ้นั่นกันอยู่อ่ะมัน
เฮ้ยมันยังไงวะเนี่ยคุณน้ำ
เดี๋ยว
ก็จบ
ทำไมพวกเรามาโผล่กันข้างบนนี้ได้
แต่เดี๋ยว
ฉันโดนข้างมันจะโดนข้างเอา
คำ คำ
ต้นข้าง
คามุยเหรอ
คุณคามะ
ไม่นะ
คามุยเหรอ
นี่ไงคนหาย เอา
เฮ้ยคุณ Kama ต้องพาพวกเราวาร์ป
วับเฮ้ยคนเคาะด้วย
คำมาสั่งใช้คำสั่งแอดมินเลย
ทำอะไรได้วะ
คุณทีพีมา
พีพี
TP เหรอเออเออเนาะต้องทับ TP มา
คุณพิมพ์
โอ้
ได้ไหม
โอ้
ได้ไหมทีพีมาไหม
ได้ไหม
อันหนึ่งเอ็กคาร่าไทยแลนด์ใช่ไหม
โอ้ได้แล้วได้แล้ว เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าเรามานอนเตียงกันเถอะเราไปรู้หัวใจ
เนี่ย
นอนเตียง
อ๋อ
เนี่ยเอาใช้ไม่ได้ผลด้วย
สงบใจตายอยู่
อะไรวะเนี่ยทับ
เอา
TP ไม่ได้ผล
เอาแล้วคุณคามะต้อง
ไม่นะ
วาร์ปให้แล้ว
เสียงอะไรตุบตับตุบตับใครมันเคาะอะไรวะ
เราควรจะกด reset ดีไหม เราควรจะกด reset
อ๋อเสียงไม่
วิว
ไหม
วิวแชร์ในตำนานนี่เอง
อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเลื่อนได้ด้วย
ลอง reset ดูนะผมไม่รู้ว่าใช้ได้ผลไหมแต่ขอ reset ก่อน
คุณเข้ามานั่ง
มัน reset ไม่ได้นี่
คุณเข้ามานั่งเลย คุณเข้ามานั่งเลย
อ่าได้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 เลยคนพิมพ์
เอ้ยเฮ้ยได้ว่ะได้คุณน้ำ
เฮ้
คุณ reset ได้
เฮ้
แต่เสียดาย reset
วิว
แต่ reset ไม่ตาย
วิวแชร์ครอบ
ไม่นะวิแชร์
วิว วิวแชร์ครอบไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว reset ไม่ตายเฮ้ย reset ไม่ตายจบแล้ว
เฮ้ย
วิวแชร์ครอบไปแล้ว
เฮ้ยคุณน้ำรอก่อน
เฮ้ยมัน คนติด
อาจจะตาย
คนแค่ติดอยู่ในห้องหรือเปล่าเออแน่มา
เฮ้ย เฮ้ย reset ไม่ตาย ชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยโดนตก
แย่แล้ว
map เอ้ยโดนตก map
เอาตก map
เดินตก map
วิวไม่นะวีลแชร์นะไอ้นั่นไปแล้ว
ไม่นะ
เดินตก
เปิดเปิดเปิดมือไม่ได้เปิดเปิด
เฮ้ยตายตายตาย เฮ้ยเดินตก map
สวย
เปิดเปิด
เดี๋ยวไปไหน
ตายตาย
เปิดเปิดไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม็กไว้ใน
มาคนน้ำมา
นี่นี่นี่มาแล้วโอ้โหเดินตก map
โอ้โห
ผมจะนำทุกคนไปเองเพราะว่าผมน่ะเล่น Asylum มาเยอะ
มาได้เลยไปเลย
คุณต้องนำแล้ว
ทุกคนตามผมมาครับเนี่ยผม
เอาเลย ไม่น่ากลัวเลย
มาเนี่ย
ตามมาเลย
เนี่ย
เฮ้
เอาคืออยากตกใจหมด
เดี๋ยว
เสียงอะไร
เสียงอะไร
อีเวนต์โคโรนาไวรัสผมขออ่านแป๊บหนึ่งอย่างแรกเลยให้ล้างมือตัวเองแล้วก็ประสานอิน
แล้วก็ประสาทอินแน่เลย
นี่นี่นี่ นี่นี่วิธีทำง่ายนี่วิธีที่ทำง่ายที่สุด
ประสานอิน คนน้
ปะโถ
ไปไปไป
ไปออกไปเนี่ย
ไปเราเอาไปไปด้วยไปเราเอาไปไปด้วย
เอาไปด้วยเออไอภาษาอินอย่างนี้ต้องเอาไปด้วยไหม
เราไปไปด้วย
ำเราอาจจะต้องเอาไปเรียนรู้วิธีประสานอินก็ได้นะ
อ๋อใช้วิชาน้ำวิชาน้ำวิชาน้ำ
เออ
แชร์หน้าจอหน่อยแชร์หน้าจอ
กระถาน้
เออใช้วิชาน้ำก็ฉูด
นี่มาเนี่ยเห็นไอ้ประตูนี่ไหมที่มันมีเลือดเนี่ยเขาแค่ทำน้ำแดงหกเนี่ยแต่ก็เปิดไม่ได้
แชร์หน้าจอหน่อยฮัลโหล
เปิดไม่ได้ป่ะทุกคนทางนี้
เอาอันนี้ไปด้วยเอาอันนี้ไปด้วย
คุณนั่งเลยเดี๋ยวฉันคิดฮะ
เอาได้เลยคุณพิมพ์
เนี่ยเปิดไม่ได้เปิด
แชร์หน้าจอหน่อยอยากดู
ไหนไหนนั่ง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 
ไม่ได้
ำอืม
เปิดครับเปิดได้เฉยอันนี้
เอาไปพาไปเลย
ไปเลย เอา
มีคนต้องการให้แชร์หน้าจอ
มานี่เปิดได้เฉย
เฮ้ยพ
นี่นี่
วกเราโมเตอร์สนกระชาไม่สนในเรื่องแล้ว
ใช่ใช่แชร์หน้าจอหน่อยอยากดู
เอาเปิด
ผมแชร์หน้าจอ
นี่มันอะไรเนี่ย
ไม่เปิดสิเฮ้ย
ไม่ได้อะแชร์หน้าจอแล้ว
เฮ้ย
เปิด
มันกระตุก
คุณน้ำ
สิเฮ้ยไอเวนมันไม่เปิด
คุณน้ำคุณน้ำ คุณน้ำคุณน้ำซักเข้มไหม
อะ เก็บเอาสักเข็ม
โอ้โห สักเข็มไหมคุณน้ำ
เอ้ยเดี๋ยววิวแชร์อยู่
อ่ะ
วิวแชร์อยู่
ตีนี่ เฮ้ยไม่ไม่ไม่เฮ้ยมันแปะมือมันแปะมันจะแปะมือพวกเราแปะมือมันจะแปะมือ
ไฮไฟไฮไฟไฮไฟ
ไฮไฟ
ไปไปเรื่อยๆไปไป
ไม่
ดูคุณแม่งจริงจังเนาะ
ไม่
<laughs> ดูคุณแม่งจริงจังเนาะ
ไม่สน
คุณแม็กเขารอ
เปิดไม่
ไม่สน
ตรงตัว
ได้ เมื่อกี้เปิดได้ทำไมตอนนี้เปิดไม่ได้วะ เออเปิดได้
เฮ้ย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 
เฮ้ยอันนี้ลงไปข้างล่าง
เฮ้ยไฟฉาย
กำลังกำลังอุ้ยไฟฉายเลย
เอ้า
เฮ้ยเก็บได้เก็บได้ไฟฉายเก็บได้
เฮ้ย
เก็บได้เหรอเอ้ยเก็บได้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 
อันนี้
งั้นต้องเก็บงั้นต้องเก็บ
ไฟใช้เก็บได้ว่าเราก็ต้องเก็บเอาคามาสั่งอย่าบัง
โอ้
โอเค
โอ้เอาลงเหรอคุณน้ำ
ลงสิ
ลงเซ
จะลงไปเหรอ
ลงซีบันไดมันมีให้ลงไม่ได้บันไดให้ขึ้นนี่อ่ะ
ไม่ใช่ไอแทบนั้นมันไอแทบนั้นมันยังไม่
เปิดได้ อุ้ยตกใจหมด
อุ้ย ไอหัวเราะ
เฮ้ยเดินผ่านเฮ้ยโจน่านั่นใช่เธอเปล่าโจน่า
ฮะ
เดี๋ยวนะอะไรอะคนละแบบ
ไม่น่าใช่
อ๋อ โหทำไมเนื้อเรื่องไม่ติดต่อกันเนาะจะได้แบบคุยกันได้รู้เรื่องหน่อย
ใครมันทิ้งขวดยาเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยอาจจะเป็น medic ก็ได้
ที่นี่โรงพยาบาล
นี่ดิ มัน อะไรอะไร
เฮ้ย
ไฟ
ตึก
ถูกตัดแล้วเราควรจะไปหา
อุ้ยวิวแชร์อีกแล้ว
วีลแชร์
นี่ใช่ใช่
เอาเห็นไม่ได้
เฮ้ย
ควรจะไปเปิดไฟงั้นหรือ
วีลแชร์ติดกาว อ่ะเปิดอันนี้ได้ไหม
โอ้ย
อะไรเอ่ย
น่าจะต้องใช้คีย์
อืม
เอ่อ
การ์ดอะไปหาคีย์การ์ดกัน
สำหรับสำหรับ
เฮ้ยเฮ้ยคุณ
สำหรับพนักงานเท่านั้น
นี่ เฮ้ยเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้มวยปั้ม
ไหนไหน
ไหนไหนคุณน้ำไหน
นี่นี่
WWE
WWE
WWE เด้อ เนี่ยพอตีปุ๊บ
เฮ้ยไม่ต้อง
กับ
เรียบร้อยแพ้พอ DQ เลย
เฮ้ยมาดิอย่าเตรียมกับนั่นเลย
เนี่ยมันน่ะเขาบอกว่าทางออกนะออกกันเถอะ
นั่นสิเราออกได้ไหมคุณน้ำ
ไป
ประตูนี้ล็อก
ไหน
ประตูนี้อุ้ย
ล็อก
เฮ้ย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 
เฮียตกใจหมด ไอสัตว์เอ้ยกูโดนตกกูโดนหลอกอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
โดนคนเดียว มันเป็นอะไรมันมีอะไร
มีคนโดน
อันนี้คือเราต้องไปหาฟิวอะ เราต้องไปหาฟิวส์
ฟริว
อ่ะฟิวสองอันสองอันเลยเหรอ่ะ
ไปทุกคน
ได้ได้
เปิดไม่ได้เพราะประตูนี้ล็อก
งั้นห้องไหน
ประตูนี้ใช้คีย์การ์ดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดหรือว่าต้องกดวะ
น่าจะต้องใช้คีย์นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดิมันไม่ใช่ดิมันต้องใช้พลังงาน เรื่องเราต้องไปหาฟิวส์ก่อน
เออเนาะ
อือฮึ
อันนี้กุญแจอะไร
A few moments later.
ไม่มีอะไรเลย
นั่นแสดงว่าต้องกลับทางเดิม
อืม
ยังพูดผมว่าเรายังสำรวจไม่ครบมั้ง ฟิลต้องอยู่ สักที่หนึ่งบนโลกนี้แหละอ๋อมันน่าจะเปิดลิ้นชักได้มั้งเห็นไหมเปิดลิ้นชักได้จบแล้วชีวิต
เอาเอา
จบละโชโง่
โถเอ้ย
โถเอ๋ย
โอ้เกมอีสปอร์ต
เกมดี
จบแล้วไปวางเอ้ามันวางอย่างนี้เหรอวะเอาเรียบร้อยชีวิต
เฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้
เฮ้
ว่าไงวะฟิว
โอเค มันเปิดลิ้นชักได้พวกเราโชว์โง่กันทำไมวะ
มันสำรวจของได้
ต้องไงเปิด
มันต้องสลับสลับเป็นมือเปล่าถึงจะงานได้
จับยูคาเคโออ่ะ
อันนี้เปิดได้ปะ
ไม่เปิดได้เปิดได้อันนี้คือเปิดได้แล้วเพราะว่าเรามีพลังงานมากพอแล้วมาทุกคนนะเราเจอฟิวอีกอันหนึ่งแล้ว
นั่นไง
Kama_G
เออเก็บเลยเนี่ยไม่ต้องกลัว
เพราะมันต้องมี
รอ เนี่ยไอ้ศพนี้มันจะตื่นไอ้ศพนี้ตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่นี่จบเลยอะ
เด้งออกมาแน่นอน จริงด้วยข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยนายทำท่าอะไรนายทำท่าอะไรอะ
ไมเคิลแจ็คสันไง
วะ
เฮ้ย
วากันดา
เฮ้ยนายเฮ้ยเฮ้ยนายทำท่า Wakanda Forever เหรอเฮ้ยนายเป็นแฟน
อีบอมเบ้
เฮ้ยนายเป็นแฟนแท้หนัง Black Panther ด้วยเหรอเนี่ยเราเพิ่งรู้ขอบคุณมาก
กูถอยเลย
เฮ้ยเฮ้ยนายอยากมาเดินกับพวกเราไหมเดี๋ยวพาไปเดินให้เออเอ้าเชี่ยมันเดินตามผม
เอ้ยไม่ไม่ไม่ กินกาแฟไหมคะ
มันเดินตามผมว่ะ
เดินตามด้วยเหรอ
กินกาแฟไหมคะ
เฮ้ยมันเดินตามผมมันเดินตามว่ะทุกครั้งที่เราหันหลังมันจะเดินตามเรา
ใช่เหรอ
อ๋อเป็น SCP เป็น SCP ตัวนั้นน่ะ แม็ก
Wakanda Forever ไป
มันต้องมากับคำว่าอีบอมเบ้
ไม่ต้องเซนเบ้
ปุ้มเรียบร้อยพลังงานเริ่มมาแล้วน่าจะเปิดประตูนี้นะเราน่าจะเปิดประตูนี้ใช่ไหม
อืมไฟสีเขียวก็เปิดเลย
เปิด
ตรงนี้ไม่ได้
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ไปไม่ได้ว่ะเสียใจ
เนี่ยเปิดได้
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย exit อาจจะเปิดได้แล้วมั้ง
เอ้า
exit เปิดได้เปล่า
เอ้า คุณพิมพ์เปิด
เปิดได้
เอ้าคุณที่เปิดได้
ได้
เราต้องการกุญแจเพื่อเปิด exit ซึ่งเรายังไม่มีกุญแจ
งั้นเราก็ไป
ห้องน้ำผู้ชายเฮ้ยห้องน้ำผู้ชายเปิดได้คุณพิมพ์
เฮ้ย
อันนี้ประตู
มานี่มานี่
ห้อง
ล็อก
น้ำ เปิดห้องน้ำได้ไหมวะเปิดห้องน้ำเปิดห้องน้ำเออเปิดไม่ได้สักห้อง
อะไรอ่ะ เจ้านี่คืออะไรเจ้านี่คือกุญแจ
เสียใจ กุญแจสิเฮ้ยกุญแจผมรู้แล้วน่าจะเป็นของ exit
อ๋อ
เฮ้ยมันเปิดได้ไงเฮ้ยมันเปิดเอง
เมติก
ว้าวว้าว
โอ
นายเล่น
เมจิก
้
เพลงอะไรอะเราไม่รู้เรื่องเลยเว้ยนายเล่นเพลงอะไร
ว้าว
เป็น
เพลง
เมจิก
เป็นห้องน้ำที่ไม่มีชักโครก
ออโตเมติก แล้วพี่ยิงไงห้องน้ำยิงไง
ห้องน้ำหญิงเหรอคุณพิมพ์
โอ้ลำเอียงว่ะไม่ให้ผู้หญิงเข้าห้องน้ำด้วย
<laughs>
เสียงเพลงอะไรกัน
โรงพยาบาลนี้ลำเอียง
เสียงเพลงเริ่มหลอนละ
เฮ้ย Kama_G ใครมีกุญแจมั่งไปที่ห้อง
ไม่เห็นหรอก
exit ไปที่ exit เร็วคนที่มีกุญแจ
อ๋อ
คุณ Kama_G
ใครอะ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะ
ในห้องไหนห้องไหนห้องไหนใช้คีย์
เนี่ย exit อันเนี้ย
ต้องใช้กุญแจ
เนี่ยก็ใช้เนี่ยก็
เป็น กุญแจมันหรือเปล่า
ที่เมื่อกี้เราเก็บกุญแจเมื่อกี้มันไม่ใช่ห้องนี้เหรอ
ไม่น่าใช่หรือเปล่า
งั้นก็ไปห้องเดิม แล้วเพลง
งั้นก็ไปห้องเดิมก่อน
โอ้ย
เสียงเพลงเพลงนี้ก็บิวจังเลย
เอ้า
เพลงเริ่มหลอนแล้วนะ
เอ้าประตูนี้เปิดได้ด้วยเหรอวะโอ้ my god พระเจ้าเม
ทุกคน
ตัวไหน ตัวไหน
ประตูที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้แต่ว่า เหมือนผมโชงโง่เปิดไม่ได้เฉยอ่ะมีชักเปิดได้ไหม
เจ้าสิ่งนี้คือ
เปิดไม่ได้
คุณ
กุญแจ
คี
เอ้ย
เอ้ยไอ้ตุ๊กตาลูกเทพอย่ามาโชว์อิทธิฤทธิ์ตอนนี้
คุณนั่นเนี่ยไม่ทำไมมันคุณจังวะชาแบบนี้
เกมบั๊กว่ะขอโทษที่เกมบั๊กหันหน้าจอไม่ได้จบแล้ว
เฮ้ย
ไม่นะ
ดูหน้าตามันดิมันลิงเลย
โนเกมบั๊กหันหน้าจอไม่ได้
คุณนะ เอาได้ละ เอ้ย
มันฉากในอะไร
ไอ้ตุ๊กตาลูกเทพผมขอถามคำถามหนึ่งว่าทำไมโรงงานทำตุ๊กตาเนี่ยทำไมเขาไม่ทำให้คุณแบบสมบูรณ์แบบวะ
มันฉากอะไรอะไรอะไรวะ
บอกผมหน่อย
มันฉากมันฉากในอารยาเลย ฉากแบบนี้ก็มี
อารยา
ฉากในอะไร
รู้จักเกมอารยาไหม
รู้จัก
เกมวิ่ง
รู้จัก
ดี
หนี
เกมอารยาไหมเออ
ที่ รู้จักดี
คุณนะ
มา น่า
เกมคนไทยเนี่ยแหละ
จะเป็นของ กุญแจ Exit ใช่ไหมเกมอารยาที่เราควบคุมได้สามตัวละครหนึ่งคือมลิสา
ใช่
สองคือ
ใช่ บุญ
รามและตัวที่สามคือบุญ
โนไม่นะ
นั่นไง ไอไอชัก
หน้าจอบั๊ก
ไอ <laughs> เป็นไง
หน้าจอบั๊กหันไม่ได้
ไม่นะ
ยังไงอะ
มันหันไปไหนไม่ได้
ไม่นะคุณน้ำ ต้องเดินแบบ
โน
น้ำบุญวอล์กไหนครับคุณน้ำบุญวอล์ก
เดินบนบล็อก
แต่ไม่เคย
หน้าจอบั๊ก
อ่ะ moonwalk ไปที่ประตูนี้อ่ะไหนอ่ะวินี
แจ็คสัน
key ใครมี key
เปิด เปิดได้ไหม
key
ไม่ได้อะไม่ได
ไอ้คีปะ
้
ไม่ได้
โถ
เออรู้สึกเราเจออะไรไม่รู้เป็นแบนๆอ่ะแล้วเราก็กดเข้าไปแล้ว
เอาไงดี
แล้วประเด็นเราบั๊ก
คุณน้ำหักคอตัวเองแล้ว
<laughs> ยุ่งมันดิ
คุณน้ำหักคอตัวเอง
ยุ่ง พักนี้
กดปุ่มคุณกดปุ่ม home แล้วก็เข้าใหม่ได้ไหม อย่างเงี้ย
เออ ไม่ได้ไม่ได้ครับ
กด reset ดิ คุณกด reset ดิคุณน้
reset ไม่ได้ มันต้องตก map
รีเซ็ต
แล้วตอนนี้คีย์การ์ดก็อยู่กับเรา
เออ
ไม่
เอา
เอา
นะ
เอาคีย์การ์ด
เอาจะไปละ
แย่ละ
เล่นใหม่ไหมเล่นใหม่ไหม
เดี๋ยว เอออยู่ยังอยู่ไม่ไกลเลย
ได้ไหมปะล่ะ
speedrun ได้นะ
เล่นใหม่
speedrun ได้ช่วงนี้
สปีดรันได้
ไป
เออลองดูลองดู
มาได้เลยโอ้โหเกมมาบักอะไรตอนนี้
มาทุกคน
ป่าป่าป่า
ไปออกจากเกม
ระวังนะผี Wakanda Forever มันชอบตามพวกเรา
เออยังเห็นว่ามันตามไงวะ
เออ
นั่นสิอยากเห็นเหมือนกัน
เปิดสิเออไปเลยไปเลยคุณดังคุณดังไปเลยคุณดัง
เลยไปเลยไปเลย
นี่ นี่
แล้วมัน
นี่เดี๋ยว
ก็จะเด้ง
รถมันก็จะ
เด้งเด้ง
เด้ง
อย่าฝึกอย่าฝึก
เด้ง
Wakanda Forever อ่ะ
กระแสน้ำ
Kama_G มองมันไว้เพราะว่ามันเป็น SCP ชนิดหนึ่งที่ดังมากๆแต่ผมลืมเลขไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว ฝึก
อ๋อจริงด้วย
เดี๋ยวฝึกกระแสน้ำรอเดี๋ยวฝึกกระแส
เนี่ย
เอ้ย Kama_G ตราบ
น้ำรอ
เนี่ยมันเดิน
ใดที่มี ตราบใดที่มีอย่างน้อยหนึ่งคนมองมันอ่ะก็คือมันจะไม่ขยับ
ใช่เหรอ
ฝึก
ข้างหลังข้างหลังเดินข้างหลังเดินข้างหลังเดิน
ใช่เหรอ เดี๋ยวใช่เหรอ
ไหนอะ
ไหนอะ
ไหน
เห็นไหมมันไม่ขยับไม่มันไม่ขยับเพราะอย่างน้อยมีหนึ่งคนที่มองมันอยู่นะพอผมหันหลังปุ๊บเนี่ย
อ้าว
เห็นไหมมันหันหน้ามาหาเราแล้ว
มันกลับไปที่เดิมแล้ว
ไหนไหน
เดี๋ยวผมเปิดเอง
เกมมันจะฝึกกระแสน้ำรอ
ผมเปิดละ
เออ มา ระวังพี่เด็กน้อย เปิดกุญแจพี่เด็กน้อยออกมา
ไหน
เอ้ย
เออ
โอ้
เอ้ยเห็นไหมนั่นมันเด็กใช่ไหมทุกคนรู้เปล่าว่าต้องทำไง
ฝึกกระแสน้ำ
จับ เด็กจับเด็กมาทำเหมือน How to Basic อะ
ฝึกกระแสน้ำ
จับเด็กมาปุ๊บตาใครแม่งปุ๊บ
เดี๋ยว
ฝึก
เฮ้ย
คุณทำ
กระแสน้ำ
เดี๋ยวคุณน้ำคุณจะฝึกกระแสน้ำกับทุกอย่างไม่ได้นะ
อะไร
ใช่ใช่ฝึก
ปั๊มน้ำ
เฮ้ย
กระแสน้ำ
ปั๊มน้ำปั๊มน้ำ
อ๋อ
ชื่อเขาชื่อน้ำอะ
ปั๊มน้ำ
เขาชื่อเขาชื่อ
ปั๊มน้ำ
เออ
น้ำครับ
ปั๊มน้ำปั๊มน้ำอืม
ปั๊มน้ำ
ปั๊ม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 
โอเคไปห้องการ์ดคีย์ไป
โอเค
กาคี
คีย์การ์ด
เออ ในห้องที่โดนบั๊กนั่นแหละ
อ่ะพวกเราหวังว่าจะไม่โดนบั๊กอ่ะห้องน้ำผู้หญิงเปิดได้ห้องน้ำผู้หญิงเปิดได้เหรอ
เอาเปิดได้แล้ว
เอ้า
นี่ไงอะไรนี่ ค้อน
มีอะไรอะ
ค้อนอ๋อไม่ใช่ใช่ใช่ไปที่ห้องไม้นั่น เบอร์คนา เอา
เก็บ
เบอร์
Kama_G
เบอร์กัน
เอา Kama_G เปิดได้เฉย
เก็บค้อนไม่ได้
ไม่ไม่ นั่นแสดงว่าคุณ Kama_G บ
ไอเด็กนั้นมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอน
นั่นแสดงว่าคุณ Kama_G บ
เฮ้ยไอเด็กขอค้อนใหม่ดิขอค้อนใหม่ เออเอ้าไม้ลงมาจากไหนวะ
เออเอา
เอาก็ ทำเป็นมือเปล่าทำเป็นมือเปล่าแล้วกด
กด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 รัวๆเลยเออเรา
มันก็ไม่ได้
เนี่ยเราใช้
เออ ห้องนี้เปล่า
เอา
เฮ้ยอะไร
เปิดเอาเปิดเปิด
เฮ้ย
เปิดสิ
เขาไม่อยากให้เราเข้าไปเปล่า
เอาเปิดได้ละมากุญแจทอง มาเก็บ
กุญแจ
แจ
กุญแจทางออก
กุญแจอยู่เลย
กุญแจ
เฮ้ย
เอ้ย
กุญแจ
โอ้
ดูดิ
ทางออก
ตุ๊กตาลูกเทพ
นี่มัน
ขอ
มีพี่เสื้อ
ผีเสื้อ
ตุ๊กตาลูกเทพ
ผีเสื้อดูพี่เสื้อนั่นสิ
ผีเสื้อ
มาดูพี่เสื้อที่ห้องผมไหม
คุณดูผิด ไหนไหนไหนผีเสื้อนะ
นี่ไงผีเสื้อบินเต็มเลย
เข้ามาในห้องเดิม มาในห้องเดิมดิ
คุณน้ำ
ไหนผีเสื้อไม่
มาพี่มาดูพี่เซนในห้องผมไหม
เนี่ยผีเสื้อ
ไหนผีเสื้อไม่เห็นสักตัว
นี่ไงผีเสื้อคุณน้ำ
เนี่ยผีเสื้อที่ตรงโครงกระดูกเนี่ย
ไม่เห็นเหรอ ข้างล่างเนี่ยข้างล่าง
เขากำลังบอกพวกเราว่า เนี่ย
มาดูพี่เซนที่ห้องผมไหม
โอ้ โหน่าสนใจปั๊มปั๊ม
คุณน้ำ
ใจเย็นคุณน้ำคุณจะใช้
คุณน้ำจะปรับปั๊มกับทุกอย่างไม่ได้นะ
ปานวารีกับทุกอย่างไม่ได้นะ
ตอนนั้นก็กลับประตูแล้วตอนนี้ยังกลับแมลงวันอีกเหรออ๋อไม่ใช่ผีเสื้อผีเสื้อ
ไปไป ไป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 ปั๊มปั๊มเยอะอย่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเอ้ยคำถามอะไรเนี่ย
เฮ้ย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 เปิดได้เปิดได้
เฮ้ย
เอา
แล้วเอา
เอา cutscene เฉย
เอา
ชูนิ้วกลางแม่ง
กูเตรียมลดเสียงเลย
ไม่ใช่รถเสีย ผมปิดเสียงไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้น่ากลัวจัง
ปะโถ
ว้าว
เลย
ว้าวน่ากลัวจังเลยว้าว
เนี่ยแม่เนี่ยแบด
แบดแบดว่ะ
Bad ending
เอง
อ๋อโดนหมดมือ
อือ น่า
ไม่มีกู๊ด
ปะโถ
กลัวจัง
ว้าว
น่ากลัวน่ากลัวมากโอ้
เออ
แล้วคุณ ending ต้องได้ยังไงวะแป๊บนึงขอเวลาค้น
อืม